สวัสดีนะฮะ ก็อยู่ผมนะฮะ มีโลเองฮะ จากรายการ Echo นะฮะ ก็อยู่กับเกม Go To Sleep นะฮะ เป็นเกมที่ มีแรงบันดาลใจมาจากฆาตกรโรคจิตคนหนึ่งนะฮะ ก็คือ บัก Jeff เรานั่นเอง โอเค เรามาดูเกมกันเลยดีกว่า ก็ ขอพูดในนาที่นี้เลยนะฮะว่า เล่มนี้ผมอาจจะไม่ได้แปลบางส่วนนะฮะ เพราะว่า ด้อยปัญญาภาษาอังกฤษ โอ้ สุดๆนะฮะ เราก็จะแบบเล่นกันแบบยาวๆเลยดีกว่า My name is เฮ้ย ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ นะฮะ ก็ตามนั้นฮะ ก็ใครที่อ่านได้ก็อ่านนะฮะ ก็ am at oh you see that ลุงนี้น่าจะเรียนหนังสือให้คล่องกว่านี้เนาะอ่ะ Facebook ช่างเถอะ โอเค เราไปต่อ โอ้ เราเอาเข้าเกมเลยดีกว่า เหยียดอ่านไม่ใช่อะไร เอ้ย กดรัวๆรัวๆ แล้วก็ตื่นมาณห้องทีหนึ่ง ห้องแห่งหนึ่งนะฮะ ของไม่มีอะไรเลย ได้กุญแจ รถ คาคี แล้วก็ โอ้ มาเธอร์นี่ โอ้ แม่ อายุอะไรเนี่ย ฉันก็ไม่รู้นะ ได้มาก็คือกุญแจรถ กุญแจนู่นนี่นั่น โอ้ ทำไมเสียงมันดังจังเลย กลัว ไม่ใช่อะไรกลัว มีชิปด้วยฮะ Go to sleep โอ้ ขนลุกขนชันน่ะ นะ อ๋อ แปลว่า น่าจะแบบประมาณว่าเราขี่รถมา ปะ มาปราสาทอะไรเงี้ย ใช่ปะ ก็เขาบอกว่านาฬิกาคือจุดเซฟนะฮะ โอเค เราก็ได้ลองเล่นมารอบหนึ่งนะฮะ โอเค เซฟไฟล์2 โอเคนะฮะ ก็ไปกันเลยดีกว่า เท่าที่จำได้ก็น่าจะนี่ นะฮะ ไม่ใช่อะไรนะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่มี tutorial อะไรเลยนะฮะ เป็นแค่ พูดยังไงเดีย เป็น ลักษณะแบบว่า พูดง่ายๆมันเป็นเกมเพิ่งสร้างได้ไม่นานนะฮะ ก็อาจจะไม่ค่อยรู้ทางก็เลยมาเล่นกันแบบสดๆร้อนๆเลย เอ้ยไม่ใช่สดๆร้อนๆดิ เล่นได้ไปหน่อยนึงนะฮะ ก็ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับอาโอนินะฮะ อาโอนิก็คือไอ้ยักษ์ม่วงวิ่งหนี แต่อันนี้คือเราต้องมาวิ่งหนีไอ้บัก Jeff <laughs> บัก Jeff หน้าขาวของเรานะฮะ โอ้โหแบบ สุดๆนะฮะ ก็มาเล่นกันเลยดีกว่า อู้หมีน่ารักจุงเบย มองหน้าหมี จำได้นะฮะ โอ้หมี หมี ช่างเถอะ โอ้ยทำไมรู้สึกว่าคันหู โอ้ยคันคันคัน อะสวยแล้ว มันชอบกดปุ่มผิดว่ะ โอเคนะฮะ เราก็มาต่อ เจ็บ ดอกจันบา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  <laughs> กูจะอ่านเพื่ออะไรเนี่ย นะฮะ ก็โอเคเราก็ไป อุ้ย ยุงกัด <laughs> ยุงกัด โอเคนะฮะ สำหรับใครที่เล่นตาม หรือใครที่สนใจนะฮะ เราจะ โอ้ อือหือ โอเคนะฮะ โอเคในระดับหนึ่ง โอ้ย ซูซ่า เซฟ ซูซ่ากันเลยทีเดียว ถ้าจำไม่ผิด แท็บหนึ่ง นะ อ่า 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 ล็อก นะฮะ นี่ก็คือ ต้องไปไหนต่ออ่ะ เอ้ย อันนี้ลืมจริง ห้องสมุดไม่ใช่ก็ต้อง ห้องนี้ โอ้ เฮ้ย ไปไงต่ออ่ะ ลืมอ่ะ เฮ้ย อันนี้ลืมจริงๆลืมจริงๆ คุย คุย ได้คีย์มา เยี่ยม โอ้โห เสียงกรี๊ด มึงจะกรี๊ดทำหอกไร ไม่ นะ เสียงมันมาจากนี่ เข้าไปเลย เฮ้อ เจ้า เงบ อะ murder ผู้ดูแล น่าจะแปลว่าผู้ดูแลเนาะ murder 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 ตายแล้ว งุม murder ตาย ยืนไว้อะไร3วิ 1 2 3 โอเค บาย <laughs> เราไม่อยู่ เราจะไม่อยู่ เราได้เมทัล อะไรไม่รู้ แงะ เหล็ก <laughs> เราไงต่อเอ่ย ไงต่อ โอ้ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากถ้า ยุงมันไปไกลๆได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ พระเจ้า มันช่าง โอ้ อะไรเนี่ย สำหรับหลายๆคนนะฮะ ที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าจะมีผีโผล่นะฮะ ไม่ต้องกลัวฮะ ไม่โผล่หรอก ไม่โผล่ เพราะฉะนั้นเปิดแบบ เต็มเสียงเลยฮะ เอาแบบกระแทกหูเลยฮะ <laughs> เป็นไปได้นะฮะ เอาอย่างนั้นเลยกันเลยทีเดียว คือตอนนี้สงสัยกับตัวเองก็คือ ไปไหนต่อ เฮ้ย อันนี้ลืมว่ะ เฮ้ย โอ้ ลืม ไปไหนต่ออ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้สิ ถ้าได้เหล็กแล้วเหรอ นี่ปะ โอ้ ไม่ใช่ ไงต่อวะ โอ้ย ยุง เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ออกไม่ได้ no no ไม่ ไม่ เปิดไม่ได้ กรรม โอ้ย ชีวิตหนอ นี่ไง ใช่แล้ว เราต้องนอน นี่เป็นที่นอนที่เพอร์เฟกต์ที่สุดมั้ง <laughs> โอเค เราก็นอนกันเลย นั่น มีเสียงอะไรด้วย อะไรเนี่ย What is this? อะไรเนี่ย I for one อะไรเนี่ย มานี่ ปลอ ใครแปลได้มาแปลทีนะฮะ <laughs> กูไม่กลัวมึงหรอก กู จะพูดว่าไม่กลัวดีไหมเนี่ย กูพูดว่ากลัวดีกว่า <laughs> My stick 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 yeah stick stick yes stick ได้กุญแจมานะ โอ้ stick แล้วเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดนะฮะ เซฟก่อน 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 โอเค เข้าไป โอ้พระเจ้า นี่มันคือตุ๊กตาบูดู อีอีเจ้าเจ้า <laughs> ได้ ตายซะ นะฮะก็จะมีรูนะฮะรูกับ ค้อน ตรงนี้ฮะ เหมือนเรามาเล่นให้ดูนะฮะว่ามีจุดอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะก็มีค้อนอยู่ตรงนี้ฮะตึกตึกตึก ไอตอน นะโอเคเราก็ได้ hammer มาแล้วเย้ หลายๆคนนะฮะหลายๆคนผมจะรู้ว่าคุณต้อง กระโดด อยากจะบอกว่า ถ้าคุณคิดกระโดดนะฮะ คุณรับรองว่า จะได้ยินเสียงดังเคร่ง ใครอยากดูนะฮะเราจะให้ดูนะฮะโอเค มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ โอเคแล้วเกมก็จะโอเวอร์ทันทีนะฮะ โอเค แล้วก็กลับมาที่เดิมต้องมาหยิบค้อนอีกอะ เฮ้ย เกลียดหยิบ โอ้โหแล้วช่วงนี้ยุงแบบดูดเลือดแบบบวบบวบบวบเลย ไม่น่ามาแคะตอนกลางคืนเลย ได้ลมมาก โอ้ยยุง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  สุดท้ายเราก็ได้ค้อนมานะฮะโอเคนะฮะเล่นตามผมมาเลยนะฮะสำหรับใครที่เล่นนะ สุดยอด ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Jeff the Killer นะฮะต้องเล่นนะฮะ ผมแนะนำว่าต้องเล่นนะฮะ นี่ใช่ นี่ฮะเอาค้อนมาทุบ ได้ rope หรือเรียกอย่างว่าเชือกนะฮะแล้วก็เสียค้อนไป ไม่น่าเลยเราต้องมาเสียค้อนไปแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องรีบมา save นะฮะ แล้วคุณจะได้พบกับฉากฉากหนึ่งเนี่ยรับรองคุณนี่แบบ เฮ้ยนะโอเค โอเค โอเคโอเค ไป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  อารมณ์เดียวกันเล่นเอาวันนี้ <laughs> อารมณ์เดียวกันนะฮะโอเคแล้วเชือก แล้วโปรดรู้นะฮะโปรดรู้ไว้ผมเล่นถึงแค่ตรงนี้นะฮะ เสียงร้องไห้นั่น หยุดไปแล้วนะ หยุดไปแล้วเดี๋ยวมึงรู้หยุดแล้วอ่ะเดี๋ยวมึงรู้ ล็อกอยู่ เห็นไหมได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวคุณจะรู้ ว่าเสียงคอกนั้นมันคืออะไร เรามาดูกันเลย อึ๊บ เฮ้ย ฮ่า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  มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ Jeff มึงไม่ได้แดกหรอกไม่ มึงไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกมึงไม่ได้แดกกูบอกเลยมึงไม่ได้แดกไม่ ถ้ามึงจะแดกกูมึงฝันไป เอานี่ <laughs> แค่เนี้ย มันก็ไม่ได้แดกเราแล้วนะ โอเคเราไป save ก่อนที่เราจะจบ part แรกกันดีกว่า นะฮะ กูออกไปแล้วแม่ง ปึ้งอะไรเงี้ย โอเค save โอเคนะฮะเราก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบาย see you again next time นะฮะเจอกันโอ้โหแบบ <laughs> อยากจะบอกนะฮะถึงแค่นี้จริงๆนะถึงแค่นี้จริงๆโอเคบ๊ายบายนะฮะพรุ่ง part หน้าเราจะมาเล่นด้วยกันนะฮะไปพร้อมๆกัน กับความน่ากลัวด้วยกันนะฮะโอเคบ๊ายบายฮะ บุ๋ย